Preview.
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมมาพบกันคือเก่าครับทางช่องนกพงศกรนะครับวันนี้มาหาพี่น้องครับจากมาบอกพี่น้องฟังว่าช่วงนี้นะครับที่ทางหมอลำนามวิหคของเฮานะครับเจอโรคโควิดกันมาอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับก็ขึ้นชื่อว่าโควิดเนาะนะครับคือเปลี่ยนบ้านเมืองเฮา เปลี่ยนการงานของเฮาทุกคนนะครับกำลังเดือดร้อนกับมันนะครับโรคโควิดรวมถึงหมอลำนามวิหคนกพงศกรก็เดือดร้อนนะครับฤดูกาลที่แล้วก็เจอแล้วนะครับ เจ็บครับจุกคักแล้วนะครับตกมา ฤดูกาลนี้ เจ็บกว่าเก่าครับพี่น้องผมไม่อยาก หันเงินเบาให้พี่น้องฟังนี่มือหนึ่งกับบ่แล้วครับว่าเจ็บอีหยังแน่เจออีหยังแน่ครับนกเชื่อว่าพี่น้องทุกคนก็เจอคือกันนะครับแต่ว่ามื้อนี้นกก็เลยสิมาบอกพี่น้องว่าหมอลำนามวิหคเอาตัวรอดแบบใด อยู่รอดแบบใดพาลูกน้องอยู่จังใดในขณะนี้นะครับที่งานเจ้าภาพยกเลิกไปเมิดแล้วก็งานช่วงงานวิกก็ติดลบมาตลอดเลยครับเพราะว่าช่วงงานวิกที่ผ่านมาเมื่อหัน ก็มีข่าวโควิดออกไป พี่น้องก็ตกใจกันไปรอบนึงแล้วก็เห็นคนมาเบิ่งหมอลำหน่อยลงครับบวกอากาศหนาวอีกช่วงเมื่อกี้เนี่ยงานวิกก็บ่ได้คนบ่ พี่น้องบ่ค่อยออกบ้านเลยนะครับผมจนว่ามากกระทั่งตอนนี้ เจ็บแห้งจุกแห้งครับเขาเลยมาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับพี่น้องครับถามว่านกเฮ็ดหยังช่วงนี้มาเบิ่งนำกันครับ ครับช่วงนี้นกกะหารายได้เสริมครับพาน้องๆนะครับหมอลำนามวิหคนะครับที่ ยังอาศัยอยู่บ้านพักแห่งนี้นะครับยังอยู่บ้านพักอยู่หมองนี้นะครับนกกับพาน้องๆหารายได้พิเศษด้วยการไปรับเสื้อผ้ามาขายนะครับเป็นเสื้อกันหนาวนะพี่น้องเนาะนี่ครับการทำงานนะครับผมเป็นเสื้อกันหนาว เป็นเสื้อแฟชั่นหลายอย่างครับพี่น้องครับนี่คือ ที่บอกผมกำลังเฮ็ดในตอนนี้นะครับผม คือว่าการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสไกลครับพี่น้องผู้ใดที่สงสารเมตตาหมอลำนามวิหคครับพี่น้อง ก็สามารถอุดหนุนมาเข้าได้นะครับเป็นเสื้อผ้ามือแรกครับเสื้อผ้ามือแรกผ้าดีผ้างามทุกโตเลยนะครับผมนี่ขายดีครับนกเลยมาบอกพี่น้องว่าจะอยู่รอดยังไงนี่ครับพี่น้องการเอาตัวรอดของผมกับแบบนี้นะครับพาน้องๆขายของนะครับพอมีค่าแนวอยู่แนวกินพอมีค่าข้าวค่าน้ำค่าไฟนะครับแต่พวกผมเลย ยืนหยัดต่อสู่เพื่อได้เฮ็ดวงในช่วงที่โควิดมันซาไปแล้วนะครับพี่น้อง ครับฟังกันมาตั้งแต่ละ
คนกินอยู่ใส่มาจากตลาด
ฮะ
ครับ
ไปตลาดบอก อันนี้ทีมงานขายเสื้อผ้าเนี่ยครับอันนี้คือทีมงานขายเสื้อผ้าหมอลำนามวิหคครับในช่วงโควิดนี่ครับ ได้อะไรกันบ้าง
ได้ครับ ก็เลยมากับเขาว่าวันนี้เราจะมาทำปลาหมึกย่าง
โอ้โหปลาหมึกย่าง
แม่บอกว่า
นี่แหละครับพี่น้องวิถีชีวิตเนาะครับเนาะหมอลำช่วงโควิดเบื้องบ้านครับผมบางเลยตอนนี้ นะครับ
อะไรอ่ะยังก็ภาคไป
ไปผมว่าไปหาแย่หอยกันไปถามความรู้สึกนอกจากข้าว
ตามนายตามนาย
เดี๋ยวบอกกับ แม่ นกพงศกรก่อน อากาศเป็นไงวะพี่น้องฟังเด้อ อันนี้นี่ หันมาหันมา
แต่ว่าถึงอายุตามนาตามหลังเนอะ อย่างน้อยก็แค่สินย่างอะไร
เอา
เป็นบ้า
เย็นท่าแบบว่าจังแข่งแม่ว่านั่งตอนนี้
เป็นน้ำลูก
ครับอันนี้อยู่กับพี่แม่ผมเองนะครับ เป็นไงแม่ เขารู้สึกเข้ากับ สถานการณ์ที่เข้าเจอกับตอนนี้คือโควิดนะครับก็เลยเข้ามา อยู่บ้านพักแม่ผมนี่เป็นแม่ครัวด้วยครับแม่ผมเป็นแม่ครัวที่เรากินให้น้องๆอยู่ในวงหมอลำนามวิหคนี่แหละออกงานกันทุกคนเขาหลังหันกันจะเห็นว่าแม่หอยนางอยู่หลังเวทีนะครับอยู่หม่องแม่ครัวแหละแม่ครัวตาม
เปื่อย
<laughs> แม่หอยแม่ตามแม่พูนนะครับมีแต่แม่คนไหนนะครับเก็บ แล้วกินนะครับผม วันนี้ รู้สึกยังไงเนี่ย
รู้สึกสิห้องสิไห้ล่ะเกิดน้ำลูกหนี้สินหลายก่อน ย่างเป็นบ้าหน้าหลังอยู่แต่ละมื้อบ่นั่งจักเที่ย <laughs> เกิดหลาย
ครับคิดหลาย เป็นไหนคิดว่ามันสิผ่านไปได้วะ
ต้องได้ละไหมคิดว่า
เสีย
สู้เนาะ
นะต้องผ่านไปได้
ได้
ได้ ครับ สิ
ใจเฮาบ่ท้อ
ไปต่อสิพ่อสมิ
ห้อยซ้อแล้วเนาะ
<laughs> นี่ละแม่ใจแง่สิหลักก็ได้ลูกรู้สึกว่าลูกกับว่ายอมแพ้คือกันเพราะว่า ผมกะท้อเด้
ได้มาป่านนี้แล้วบ่ต้อง
มือนึงโพสเฟซไปเนาะโพสเฟซไปบอกว่าท้อว่าเมียละแม่ไปเม่นว่า เราต้องสู้เท่านั้นเราสู้มาขนาดนี้แล้วคือแบบโอ้น้ำตาออกเลยเห็นแม่ไปคอมเมนต์แบบแม่นเล่าเมนอีหลีวะนี่ <laughs> มันเล่าคอมเมนต์อีหลีวะนี่จะว่าขึ้นไปแบบโอ้นะครับจนมาน้ำตาไหลเพราะว่า คือได้ยินแม่บอกมาแบบนี้คือ จะพร้อมเมื่อยๆนี่กะเศร้าเมื่อยขึ้นมามีกำลังขึ้นมา ลูกน้องนะครับได้ยินน้องๆในวงเนี่ยให้กำลังใจแข็งมีแข็งเหือสู้
สู้ซ้อน้ำลายมันเหมือนเนาะ
นะครับนี่
สู้ซ้อ
แม่บอกให้สู้ก็คือถอยมาได้แล้วนะครับ
มาป่านนี้แล้วนะ
ครับแต่ว่า
สู้อย่างเดียว
กับสิ่งที่เขาเจออยู่มันก็หนักพอสมควรหนักพอสมควรจึงกับแบบว่าถ้าผู้ใดผู้หนึ่ง หาผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ย ที่แบบว่าบ่ทนกับความเมื่อย บ่ทนกับอีหยังเลยก็อาจจะทนบ่ได้ เพราะว่าสิ่งที่เจอในตอนนี้คือ บ่ว่าสิเป็นเรื่องโควิด บ่ว่าสิเป็นเรื่องหลายๆ อย่างครับพี่น้องครับ มันโหมทังเข้ามาพร้อมกันเทื่อนึงเทื่อเดียวเลย แล้วก็เรื่องของภาระหนี้สินอีก
2 ปีซ้อนแล้วเนาะ เนี่ย รับบ่ได้เลย
คือเรายัง
ปีนี้เฮาสิตั้งหลักได้ก็มาเจออีกเนาะ
ครับ เฮายังบ่ได้รู้จักเลยว่า การที่ถึงจุดสุดยอดของความเป็นหมอลำนี่คืออะไร เฮายังบ่ได้รับรสชาติเลยว่า การที่เป็นหมอลำยืนอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่เฮาอยากเป็น ที่เรามีความสุขมากๆ เลยคืออะไร บ่ทันรู้ครับ ตอนนี้คือพยายามที่จะอยู่ในจุดจุดนั้น พยายามที่จะก้าวขึ้นไปเรื่อยๆ ให้ฮอดจุด ให้ฮอดเส้นชัยที่เจ้าของตั้งไว้ แต่ว่าผมบ่ทันได้ พอจะได้ครึ่งทางก็เจอเหตุการณ์บ่ดีครับ พอจะได้ครึ่งทางก็เจอแบบนี้อีก คือแบบ โอ้
ยางตายออกเลยแหล้ว
แม่นครับ ผมก็ได้ตั้งแต่คิดว่าสักมื้อหนึ่งเดี๋ยว ความเพียร ความดี ความขยัน หรือว่าความมานะต่างๆ อาจจะนำพาผมแล้วก็ครอบครัวหมอลำนามวิหคไปสู่เส้นชัยได้นะครับ พี่น้องก็บ่ต้องห่วงนะครับ ผมบ่มีทางที่จะถอยหลังแน่นอนนะครับ ผมบ่รู้ว่าจะเจอเหตุการณ์อิหยังอีกในมื้อข้างหน้า แต่ผมก็ยังจะยืนหยัดอยู่แบบนี้นะครับ ตราบใดที่พี่น้องยังให้แรงเชียร์แรงใจผมอยู่นะครับ ผมก็สิสู้แบบนี้ไปตลอด และสร้างผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แต่ว่าพี่น้องอย่าลืมส่งกำลังใจให้พวกผมแหน่เด้อนะครับผม ตอนนี้ก็ขายเสื้อผ้า พาน้องขายเสื้อผ้า พี่น้องก็สามารถอุดหนุนได้อยู่ทางเพจบางปะละ ว่างปะละนะครับ สามารถให้การช่วยเหลือ หรือว่าพี่น้องผู้ใดที่มีใจศรัทธานะครับ ที่แบบว่าอยากช่วยเหลือว่าเฮาเดือดร้อนกัน อุดหนุนกัน หรือว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ พี่น้องก็สามารถอุดหนุนเสื้อผ้าของผมได้นะครับ ราคาก็บ่แพงดอกนะครับ อันนี้บ่ได้มาขายของนะครับ มาบอกพี่น้องไว้ซื่อๆ <laughs> เมื่อยบ่
เมื่อยก็สู้เด้เนาะ
แม่นบ่ แม่แบบบ่เคยเห็นแม่เมื่อยปานนี้ เพราะว่าตั้งแต่นกอยู่ระเบียบเนาะ หาแต่เงินมาให้ <laughs> ตอนนั้นหาแต่เงินมาให้แม่ มาฮอดเฮือนแบบให้แม่แกะมาลัยต่างๆ แบบว่า โอ้ บ่ให้เฮ็ดหยัง บ่ให้เฮ็ดงาน บ่ให้เฮ็ดนา บ่ให้เฮ็ดหยัง ตั้งแต่อยู่กับพ่อวีพุ้นล่ะ ตั้งแต่อยู่กับพ่อวีก็บ่ได้ให้พ่อให้แม่ไปเฮ็ดงานเลยนะครับ อยู่แต่บ้าน 9 ปีก่อนพุ้นล่ะครับ แต่ว่าผมออกมาเฮ็ดวง แม่เมื่อยกว่าเก่า